สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่ FC ทุกท่านค่ะ ยังไงคลิปนี้ดูให้จบนะคะ วันนี้มีของสวยๆงามๆมาฝากอีกแล้วค่ะ วันนี้มีเสื้อผ้าสวยๆมาฝากพ่อพ่อแม่ FC ทุกท่านอีกแล้ว ไปเอาเสื้อผ้ามาใหม่ค่ะ แต่ที่แน่ๆดูความน่ารักของเด็กๆตะมุตะมิกันไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวยังไงก็ไปดูเสื้อผ้าสวยๆนะคะ วันนี้เป็นเสื้อผ้าใส่ไปเที่ยวสงกรานต์อย่างสวยงามเลยค่ะ เดี๋ยวยังไงรับดูรับชมกัน ของเด็กๆไปก่อนนะคะ ทองเต็มเรียกแม่ทำไมลูก เรียกทำไมลูก ฮะ ทองเต็มเรียกแม่ทำไมคะ จ๋าทำไมลูก อยู่ๆก็เรียกแม่แบบนี้เลยนะคะ ทองเต็มเป็นอะไรหรือเปล่าลูก ทองเต็มไม่สบายไหม ทองเต็มอยากบอกอะไรแม่ลูก อ๋อ จ๋าจ๋าจ๋าทองเต็มอยากบอกอะไรแม่ลูก ฮะ ทองเต็มไม่สบายไหมลูก เนี่ยค่ะอยู่ๆก็เรียกแม่แบบนี้ค่ะ ไม่รู้ว่าเขาเป็นอะไรนะคะ แต่ก่อนหน้านั้นจะเห็นมีอ้วกอยู่นะคะเห็นมีอ้วกอยู่ หนูไม่สบายไหมลูก ไม่สบายเหรอลูก ทองเต็มไม่สบายตัวเหรอคะ ฮะ ใช่ไหม ใช่ไหมลูกทองเต็มไม่สบายตัวใช่ไหม หันหน้ามาคุยกับแม่ดีๆสิลูกทองเต็มไม่สบายตัวเหรอลูก เดี๋ยวแม่เช็ดตัวให้นะลูกนะ เดี๋ยวแม่เช็ดตัวให้นะลูก พูดไม่ได้บอกไม่ได้นะคะ สัญญาณแบบนี้ก็ไม่รู้ว่าคืออะไรนะคะที่เขาร้องเรียกแม่แบบนี้ แม่ก็หาตั้งนานว่าเอ๊ะใครเรียกเสียงใครเรียกก็นึกว่าหลังบ้านเรียก ตอนแรกเรียกเสียงดังเลยนะคะ แต่วันนี้มีดูเขาเมื่อกี้เขามีขย้อนเป็นแบบเป็นน้ำออกมา เดี๋ยวดูว่าไม่รู้ไม่สบายหรือเปล่าเดี๋ยวต้องดูอีกทีหนึ่งค่ะ โอ้ลูกสาวแม่นี่ น่าสงสาร แม่ไปดูพี่ทองเต็มลูก แต่แม่ลูกคู่นี้อะไรเนี่ยฮะ อ๋อแต่งตัวกันโชว์ แต่งตัวโชว์นะคะแม่ลูกคู่นี้แต่งตัวโชว์ ทำไมลูก ฮะ ฮะทองเต็มทำไมคะ ทองเต็มร้องทำไมลูก ร้องทำไม ไหนแม่จับดูซิ ตัวก็ไม่ร้อนนี่ลูกตัวก็ไม่ร้อน วันนี้อยากคุยเหรอลูก วันนี้หนูอยากคุย หนูอยากคุยเฉยๆแม่ หนูไม่ได้เป็นอะไร คุยเยอะนะคะ เรียกเยอะวันนี้ ทำให้แม่ตกใจหมดว่าเอ๊ะน้องเป็นอะไรหรือเปล่า เพราะปกติจะไม่ได้ร้องอะไรแบบนานขนาดนี้นะคะ ร้องเรียกแบบนี้ อันนี้นำชัย อ๋อ จ๋าทำไมลูก หนูร้องทำไมลูก ฮะทองเต็มร้องทำไมคะ เออเป็นอะไรไหมลูก ทองเต็มอะไรเป็นอะไรไหมคะลูก ฮะ เป็นอะไรไหมคะลูก หืม เขาพูดไม่ได้นะคะ เราก็ไม่รู้ว่าที่เขาร้องเนี่ยคือเขาร้องอะไร แม่กิ่งจับหัวดูหัวก็ไม่ได้ร้อนอะไรนะคะ หัวไม่ได้ร้อนอะไร อ๋อ หนูจะสื่อสารบอกอะไรแม่ไหมลูก ฮะ อยากมาแย่งซีนบ้าง ทองมั่นอยากมาแย่งซีนบ้างเหรอลูก ฮะ อ๋อ อยากมาแย่งซีน อยากมานอนอยู่ตรงกลาง มานอนอยู่ตรงกลางนะคะ ทองมั่น สีส้มคือทองเต็มนะคะ แล้วก็อันนี้ก็นำชัยหนุ่มผมแกะ แล้วข้างหน้านี่ก็คือทองมั่นนะคะ สองสาวกับหนึ่งหนุ่มค่ะ ขึ้นไปข้างบนเขาก็ร้องนะคะ แต่ว่าร้องไม่นาน แล้วก็หลังจากนั้นก็ไม่มีอะไรค่ะ ไม่มีอะไร แม่กิ่งก็มีเช็ดเนื้อเช็ดตัวให้ หลังจากนั้นก็น้องก็ปกติดีค่ะ แล้วก็เราก็มาดูเสื้อผ้าสวยๆกันต่อเลยนะคะ ดูเสื้อผ้าสวยๆที่แม่กิ่งไปเอามาเมื่อวานนี้ค่ะ เมื่อวานนี้ยุ่งมากมายออกไปเอาเสื้อผ้าที่ประตูน้ำมา ให้พ่อแม่ FC ได้ดูกันค่ะ เอามาขายเพื่อที่ว่าจะได้เป็นค่าน้ำค่าไฟเนาะ ค่าน้ำไม่เท่าไหร่แต่ว่าค่าไฟบ้านเราแพงมากๆค่ะ บิลมาแล้วประมาณ 4,300 ค่ะสำหรับค่าไฟของเดือนนี้ ครั้นเราไม่เปิด พัดลมเปิดอะไรให้ลูกๆมันก็ไม่ได้เนาะเพราะว่าอากาศร้อนมาก บ้านแม่กิ่งก็จะมีค่าไฟแพงๆแบบนี้จะอยู่ประมาณ4 เดือนค่ะ ที่ค่าไฟแพงๆแบบนี้ ยังไงพ่อแม่ก็สนับสนุนสินค้าของแม่กิ่งได้นะคะ เพื่อที่ว่าเด็กๆจะได้ไม่ร้อนกันเนาะแม่กิ่งจะได้มีกำลังไปจ่ายค่าไฟจะได้ เปิดพัดลมให้พวกเขาได้ค่ะทั้งพัดลมแล้วก็พัดลมไอเย็น ก็ ซัมเมอร์นี้ก็เป็นเอาเสื้อผ้าเป็นลายสำหรับเหมาะที่จะใส่ช่วงสงกรานต์นะคะ ยังไงพ่อแม่ท่านใดยังไม่ได้มีเสื้อผ้าใส่สงกรานต์ก็ มาดูได้ค่ะมาดูแล้วก็สั่งซื้อได้ค่ะ ซื้อได้ทั่วไทยนะคะเราส่งให้ได้ทั่วไทยค่ะ หรือท่านใดที่มีญาติพี่น้องที่จะไม่ได้กลับบ้านแล้วก็อยากจะ ซื้อส่งไปฝากพ่อแม่หรือพี่ๆน้องๆที่อยู่ต่างจังหวัดก็สั่งได้นะคะ แค่แจ้งที่อยู่มาเดี๋ยวเราส่งให้ค่ะ มีหลากหลายแบบค่ะแล้วก็แต่ละผ้าแม่กิ่งก็คัดสรรดูเอาเป็นเสื้อผ้าที่ใส่ สบายๆนะคะผ้ายืดแล้วก็เนื้อดีใส่สบายค่ะ จริงๆอยากจะเอาลงให้ดูตั้งแต่เมื่อวานนี้ค่ะแต่ว่ายังทำไม่เสร็จเพราะว่าเรา ไปแบกซื้อมาจากประตูน้ำนะคะเมื่อวานนี้ที่แม่กิ่งไปเป็นอะไรที่เหนื่อยมากๆเดินแบกถุงเบลเลอร์แล้วก็เดินหาป้ายรถเมล์นะคะเพราะว่ารถเมล์ก็อยู่ไกลมากเนาะเขามีการทำถนนรถเมล์เขาก็เลยไปจอดไกล เป็นอะไรที่เหนื่อยมากๆกลับมาก็ต้องมาเช็คไซส์นะคะมาเช็คไซส์วัดแล้วก็ถ่ายแบบขึ้นให้กับพ่อแม่ FC ได้เห็นได้ดูแบบนี้ค่ะ กว่าจะได้เห็นได้ดูสวยๆแบบนี้แม่กิ่งก็ ต้องทำเยอะค่ะทำนานอยู่เหมือนกันแล้วก็ต้องมาเช็คไซส์เสร็จก็ต้องมาลงเนี่ยค่ะให้กับพ่อแม่ FC ได้เห็น ขั้นตอนเยอะ ยังไงก็มาช้าค่ะมาช้าแต่ก็มานะคะ ยังไงก็เมตตาสนับสนุนอุดหนุนสินค้าของแม่กิ่งได้นะคะ เพื่อเด็กๆค่ะ ยังไงก็ขอกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจบุญทุกๆท่านล่วงหน้าด้วยนะคะที่จะเมตตาสนับสนุนสินค้าเราเนาะ ท่านใดสนใจก็ทักมาหาแม่กิ่งได้นะคะที่ ID Line kt.2204 หรือโทร 0624614163 นะคะ ทักมาได้ค่ะ หรือท่านใดดูในนี้ไม่ทันแคปไม่ทันก็แอดไลน์มาค่ะแล้วเดี๋ยวแม่กิ่งก็จะส่งรูปให้ดูเนาะ ส่งรูปให้ดูว่า มีแบบอะไรบ้างค่ะ เราไม่มีแต่เสื้อผ้านะคะเราก็ยังมีน้ำมันพิมพิลาด้วยค่ะแล้วก็ผ้าคลุมไหล่ผ้าถุงด้วยนะคะ ช่วงนี้สบู่แม่กิ่งจะงดขายนะคะ เพราะว่าแม่กิ่งยังติดต่อเจ้าของเขาไม่ได้อย่างที่แม่กิ่งบอกไปคลิปก่อนเนาะ สบู่เป็นอะไรที่ใช้ดีมากๆค่ะ แต่ว่า มันยังติดต่อเจ้าของเขาไม่ได้หลายเดือนแล้วค่ะ ก็เลยยังไม่กล้าที่จะขายต่อ เพราะว่าของเราก็หมดแล้ว แม่กิ่งก็ใช้มาหลายปีนะคะ ใช้มาหลายปี แต่เดี๋ยวถ้าติดต่อได้ยังไงเดี๋ยวแม่กิ่งจะแจ้งอีกทีนะคะสำหรับสบู่ แต่ตอนนี้ก็เนี่ยค่ะ มีเสื้อผ้า มีผ้าถุง มีผ้าคลุมไหล่ แล้วก็มีน้ำมันพิมพิลาเนี่ยค่ะ เสื้อกล้ามเราก็เนื้อผ้าดีนะคะ ใส่สบายค่ะ อ๋อ มีหมวกด้วยค่ะ มีหมวกด้วย สินค้าจะเหลือตามที่ลงในคลิปนี้นะคะ ท่านใดสนใจก็รีบดูรีบแจ้งมาก่อนได้ค่ะ สั่งก่อนได้ก่อนนะคะ <laughs> สั่งก่อนได้ก่อนค่ะ เพราะว่าถ้าตัดสินใจช้าแบบที่เราต้องการอาจจะไม่เหลือแล้วนะคะ ยังไงก็ฝากสนับสนุนด้วยนะคะ กราบขอบพระคุณมากๆค่ะ กราบขอบพระคุณทุกท่านล่วงหน้าค่ะ น้ำมันพิมพิลาของเราก็ใช้ดีนะคะ ท่านใดที่ปวดเมื่อยนิ้วล็อก หรือว่าแมลงสัตว์กัดต่อย หรือว่าปวดขาปวดแขนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถูนวดได้ค่ะ ถูนวดได้ใช้ดีค่ะ หลายๆท่านที่เอาไปใช้ก็จะบอกว่าใช้ดีกันค่ะ เป็นสินค้าโอท็อปของคนไทยเราเองค่ะ แล้วก็หอมฉุยก็หอมชื่นใจค่ะ หอมชื่นใจ วิงเวียนเมารถก็ใช้ได้ดีค่ะ แล้วก็พอตกบ่ายแบบนี้ก็คนสวยของเราทองมณีก็เริ่มจะเตรียมตัวนอนแล้วนะคะ ตัวตึงทั้งหลายที่อยู่ในห้องทำงานกับแม่กิ่งก็จะมีใคร มีทองมณี ทองพูน แล้วก็บุญช่วยนะคะ 3 ตัวตึง จับจองที่นอนคนละมุมคนละมุมค่ะ ส่วนคนนี้ทองคูณก็เริ่มจะหลับแล้วนะคะ เริ่มจะหลับ พอเห็นแม่ถ่ายก็เริ่มมีลืมตา ตัวตึงทั้งนั้นค่ะที่อยู่ที่ห้องนี้กับแม่ เลยต้องแยกออกมาอยู่ที่ห้องนี้กันนะคะ นอนซะลูก นอนซะนะ ดูอย่างบุญช่วยสิ นอนอ้าซ่าเลยนะคะ บุญช่วย เขาจะชอบนอนแบบนี้ค่ะ บุญช่วย เวลาที่เขานอน นอนมีความสุขมาก นอนแผ่หลา งั้นคลิปนี้แม่กิ่งส่งความน่ารักของลูกๆ ให้ดูแค่นี้ก่อนนะคะ ยังไงก็กราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจบุญทุกๆท่านล่วงหน้าที่จะเมตตาสนับสนุนสินค้าของเรานะคะ ขอบคุณค่ะ